คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบอลทูเดย์อีกครั้งครับสำหรับวันนี้ครับวันจันทร์ที่ 24 มีนาคม 2568 ครับโปรแกรมฟุตบอลวันนี้ครับฟุตบอลต่างประเทศนะครับยังเป็นโปรแกรมฟุตบอลของทีมชาติที่อยู่ในช่วงฟีฟ่าเดย์นะครับสำหรับโปรแกรมวันนี้คู่ที่น่าสนใจนะครับจะเป็นคู่ระหว่างยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับในการลุยคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนยุโรปแล้วก็ยังมีการคัดเลือกฟุตบอลโซนแอฟริกาครับเดี๋ยววันนี้จัด2ตัวชัวร์หน้าช่องกันได้เช่นเคยครับสำหรับผลงานเมื่อวานนี้ก็ต้องเรียกว่าผิดพลาดต้องขออภัยกันด้วยแต่ตลาดสดของแจ็คบอลทูเดย์ก็ยังตามมาตรฐานกันเช่นเคยครับสุดประทับใจกันอีกครั้งครับเมื่อวานนี้ครับนำเล่นประมาณ17กว่าไม้นะครับก็มาถึง13ไม้เลยก็หลุดประมาณ 4-5 ไม้กันเช่นเคยครับผลงานก็เป็นตามมาตรฐานบอกแล้วครับว่าเรื่องตลาดสดต้องไว้ใจแจ็คบอลเดย์ใครที่ชอบการลุยตลาดสดนะครับเข้ามาดูผลงานกันได้เลยครับเรียกได้ว่าโอ้โหสุดปังกันทั้งเดือนเลยทีเดียวสามารถนะครับกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์กันได้เลยครับจะมีทางเข้าไปลุยตลาดสดกับแจ็คบอลทูเดย์หรือดูผลงานย้อนหลังกันได้นะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับช่องทาง @LINE @st19 เข้ามาเป็นคนในครอบครัวเดียวกันรับรองสุดประทับใจมีเข้ามากกว่ามีหลุดกันแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับคู่ที่น่าสนใจเนี่ยก่อนที่จะฟังบทวิเคราะห์ฟุตบอลอยากให้ทุกคนนะครับช่วยกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์กันด้วยนะครับซึ่งคู่แรกนะครับเราจะไปดูในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของโซนแอฟริกานะครับเป็นคู่ระหว่างมาลีนะครับเจอกับแอฟริกากลางซึ่งคู่นี้ต้องบอกว่าทีมอันดับโลกนะครับเป็นมาลีเนี่ยทำได้ดีกว่าครับเพราะว่ามาลีนะครับทีมอย่างเจ้าบ้านครับอยู่อันดับที่51ของฟีฟ่า ranking ส่วนทีมเยือนแอฟริกากลางนะครับอยู่อันดับถึง135ของฟีฟ่า ranking เลยเรียกได้ว่าโอ้โหอันดับเนี่ยห่างกันเป็นร้อยอันดับแล้วเจ้าบ้านอย่างมาลีนะครับวันนี้แบกราคามาแค่1ควบ 1 ควบครึ่งเองนะครับซึ่งมองว่าไม่ได้มาตรฐานอะไรครับสบายๆอยู่แล้วเพราะว่าฟอร์ม5นัดสุดต้องบอกว่ามาลีเนี่ยทำผลงานได้ดีเลยเรียกได้ว่าชนะไปถึง4แพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวส่วนทีมเยือนอย่างแอฟริกากลางครับโอ้โหมีแต่แพ้นะครับชนะเพียงนัดเดียวนอกนั้นครับแพ้อย่างเดียวเลยซึ่งคู่นี้เคยเจอกันมาครั้งหนึ่งครับก็เป็นการที่เสมอกันแต่ผมมองว่าวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างมาลีเนี่ยฟอร์มกำลังดุเลยพักหลังนะครับชนะเนี่ยแบบขาดกระจุยเลยส่วนแอฟริกากลางต้องบอกว่าโอ้โหไม่ไหวเลยครับเจอกับทีมอะไรเนี่ยโดนไล่ถลุงอย่างเดียวเลยแพ้ 3-1 แพ้ 6-0 เรียกได้ว่าแพ้แบบขาดกระจุยเลยแล้ววันนี้เล่นในบ้านของมาลีด้วยครับคะแนนอันตรางในการคัดเลือกบอลโลกต้องบอกว่าตอนนี้นะครับมาลีเนี่ยอยู่อันดับ3มี8คะแนนส่วนแอฟริกากลางเนี่ยอยู่อันดับ5มี4คะแนนเท่านั้นถ้ามาลีนะครับสามารถเอาชนะแอฟริกากลางได้วันนี้เนี่ยโอกาสเข้ารอบฟุตบอลเลือกแอฟริกากลางเนี่ยสดใสทันทีซึ่งผมมองว่ามาลีเนี่ยเน้นแน่นอนครับถ้าลูกแรกมาไวนะครับบอกได้เลยว่าเตรียมนับ1เตรียมนับ2เตรียมนับ3ไปกับมาลีกันได้เลยครับ1ตัวชัวร์วันนี้คู่แรกครับให้ไปที่มาลี ส่วนตัวชัวร์ที่2นะครับเราจะกลับไปที่โซนยุโรปคู่ที่ว่าหลายคนให้ความสนใจมากครับเรียกว่าเป็นทีมชาติที่คนทั่วโลกนะครับชื่นชอบกันมากคู่ระหว่างอังกฤษเจอกับลัตเวียคู่นี้นะครับต้องบอกว่าอันดับโลกของ FIFA Ranking เนี่ยเป็นทีมชาติอังกฤษนะครับอยู่อันดับ 4 เลยทีเดียว ซึ่งเจอกับลัตเวียเนี่ยอันดับ FIFA Ranking อยู่ถึง 40 เรียกได้ว่าขาดลอยมากๆนะครับห่างกันเนี่ยเกือบ 40 อันดับเลย แต่วันนี้นะครับต้องบอกว่าอังกฤษเนี่ย overrate มากๆเพราะว่าคู่เนี่ยเจอกันมาประมาณ 3 ครั้งนะครับก็เป็นอังกฤษนะครับสามารถเอาชนะลัตเวียได้ทุกครั้ง แต่การชนะของอังกฤษครับส่วนใหญ่นะครับ 1-0 2-0 3-0 ก็ต้องบอกว่าฟอร์มที่ผ่านมา 5 นัดสุดของอังกฤษเนี่ยฟอร์มดีมากครับ 5 นัดหลังสุดของอังกฤษครับชนะได้ถึง 4 แพ้เพียงนัดเดียวเท่านั้น แล้วก็เป็นการชนะแบบว่า 3-0 2-1 2-0 จะเห็นได้ว่าอังกฤษนะครับสามารถเนี่ยเอาชนะขาดประมาณ 2 ลูกแทบทุกนัดทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำส่วนทีมอย่างลัตเวียก็ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ดีนะครับแพ้รวดไปถึง 4 ชนะเพียงนัดเดียว แต่การแพ้ของทีมเยือนอย่างลัตเวียนะครับต้องบอกว่าแพ้แบบไม่ขาดเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็เป็นการแพ้แบบเฉือนเท่านั้น 2-1 1-0 ซึ่งจะเห็นว่าลัตเวียถึงจะเป็นทีมที่แพ้ แต่ก็ไม่ได้โดนทีมอื่นนะครับไล่ถลุงแบบขาดลอย ซึ่งวันนี้อังกฤษนะครับแบกน้ำหนักมาถึง 3.5 ปอนด์เลย ซึ่งผมมองว่า overrate เกินไปครับ อังกฤษเนี่ยชนะแน่นอนอยู่แล้ว แต่จะยิงถึง 4 ไหมผมมองว่าไม่น่าจะถึงครับ โอกาสที่ทีมชาติอังกฤษจะ rotation มีสูง เพราะว่าเจอทีมที่ห่างชั้นกว่ามาก อาจจะมีการทดลองผู้เล่นทดลองแผนนะครับ จะสามารถเอาชนะลัตเวียเนี่ยได้ไม่เกินเนี่ย3-0 ผมมองว่าโอกาสที่ชนะเนี่ยครับ 2-0 3-0 เนี่ยเป็นไปได้มาก วันนี้นะครับตัวชัวร์ที่2เนี่ยชื่นชอบมากครับลัตเวียครับ สองตัวชัวร์หน้าช่องวันนี้นะครับ เราจะไปกันที่มาลีและลัตเวียจะสร้างความประทับใจให้กับ FC แจ็คบอลทูเดย์ทุกๆท่านกันแน่นอนครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบโครงการอยากได้โครงการสุดปังใช่ไหมครับ โครงการสุดปังก็สามารถคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์กันได้เลยสำหรับใครที่อยากลุยตลาดสด วันนี้โปรแกรมฟุตบอลเนี่ยช่วงกลางวันอาจจะมีให้เราได้ดูตลาดสดครับ แต่ก็ยังมีช่วงเย็นช่วงหัวค่ำเดี๋ยวจะพาดูตลาดสดรับรองครับ สุดประทับใจตามมาตรฐานของแจ็คบอลทูเดย์กันแน่นอนก็คลิกลิงก์มาเลยครับ add ไลน์ @ft19 จะสร้างความประทับใจให้กับ FC แจ็คบอลทูเดย์ทุกท่านแน่นอนครับ ให้ทุกระบบจบที่แจ็คบอลบอลทูเดย์ไร